เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Among the Sleep นะครับ ซึ่งเกมนี้ถูกเรียกร้องมาเยอะเหมือนกันนะฮะ ดูจากหน้าเมนูตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็นเกมประเภทเล่นง่ายนะครับ เกมสดใสสดใสนะครับ เล่นไม่ยากเท่าไหร่ ไม่งั้นคนคงไม่บอกให้ผมมาเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันไม่จริงหรอกนะครับ โอเค เริ่มเกมกันดีกว่าครับ let's go เมื่อกี้ได้ดูคำแนะนำเกมเราจะได้เล่นเป็นเด็กหรือเปล่าครับ เอ๊ะแต่น่าจะใช่นะ ดูจากปกเกมแล้วเนี่ย เป็นเด็กใส่ชุดนอนอะไรสักอย่างนะครับ ถือตุ๊กตาหมี น่าจะให้เราเล่นเป็นเด็กนะ นี่เปิดมาปุ๊บกับสีสันสว่างสดใสเลยนะครับ สมกับเป็นเกมน่ารักน่ารัก เหมาะกับคนรุ่นใหม่นะครับผม
Hey, sweetie. Did you finish your drink already?
เฮ้ย ดื่มเสร็จยังอ่ะ อุ๊ย อ้าว เอาเมื่อกี้อยู่ในแก้ว
Oh, careful. It might break.
ระวังหน่อยสิ เดี๋ยวก็แตกหรอก
<laughs> Now it'll only be a minute.
ผมไม่ ได้ตั้งใจ อ่ะผมไม่ได้ตั้งใจ
Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
รอแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวแม่กำลังทำเค้กอยู่ ทำเค้กเหรอ นี่เล่นเลย
Mm-hmm.
ครับ มีอะไรให้เล่นด้วยครับ ระหว่างรอเค้กนะฮะ อุ้ย
Mm-hmm.
โอ้นึกว่าแม่หาย <laughs> ก้มไปทำอะไรอ่ะ
Let's see.
โอ้
There and
perfect แล้วเหรอ
there.
โอเค เค้กเสร็จแล้วนะครับ แม่จะยกมาให้เรากินแล้ว
Perfect.
แม่แต่ผมยังไม่หิวเท่าไหร่เลยอ่ะ ผมอยาก จะเล่นต่อแล้วแก้วก็หล่นไปแล้ว
Oh, look at you. You're so adorable in your tiny footed pajamas.
โอ้ลูกน่ารักจังเลยอยู่ในชุดพาจามัสชุดนอนอย่างนี้ อุ้ย
Happy birthday, sweetie.
โอ้มีสองเทียนแสดงว่าเราอายุ2 ขวบอะครับ แต่ผมยังไม่อยากกินนะแม่ ผมอยากเล่นน่ะ
Wow, 2 years today.
2 years 2 ปีมาแล้วนะเนี่ยวันเนี้ย
Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake.
แม่อย่าเพิ่งป้อนผมยังไม่อยาก กินเล่นอยู่อ่ะ จะป้อนจริงอะ
Chugga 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 choo choo.
ชักกระเจกกระเจกกระเจก ยำยำยำพอใจยัง พอใจยัง
Here it comes through the tunnel.
True
Choo choo.
เข้าท่อมาแล้วชึกชึกอุ้ยแม่ใครเคาะประตูครับ แม่ต้องรีบไปเปิดประตู นะฮะ
I'll be right back.
แล้วแม่จะอ้ำอึ้งทำไมแม่แค่พูดว่าจะกลับมา เดี๋ยวกลับมานะครับ โอเค เรายังไม่กินครับ เราอยากจะเล่นต่อ เอ้ย อะไรอ่ะ
What are you doing?
โอ้แม่คุยกับใครทำไมมีคนเข้ามาแผ่นดินไหวเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวฟังก่อนครับ โอ้เสียงอู้อี้เลยฮะ
No!
อุ้ย ได้ยินแต่คำว่า no คำเดียว แล้วก็ อุ้ย ไปแล้วครับ แม่
Hey, you.
ไม่ให้เรารู้ด้วยว่าคุยกับใคร Hey you
<gasps> Look what I found.
โอ้ ดูสิว่าได้อะไรมา
I wonder what it is.
น่าสงสัยเหลือ เกินว่า ข้างในนี่มี
Why don't we go upstairs and find out?
อะไร ทำไมเราไม่ขึ้นไปดูกันข้างบนล่ะ ไม่เอาอะผมจะเล่นอันเนี้ย ผมเล่นอันนี้ก็สนุกพอแล้วครับ แม่อย่ามาอุ้มแม่แม่แม่โอ้
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
กินเค้กไปเท่าไหร่เนี่ยตัวหนักเหลือเกิน มาว่าเราหนักได้ยังไงโอ้แม่อุ้ม
Mm-hmm.
โอ้ดูข้างล่างนี่มีสร้อย โอเค แม่ครับ แม่ครับ ผมยังเล่นนั่นแล้วแม่เอากล่องมาแล้วว่ายังไม่จุบอีก <laughs> จุบเสร็จร้องเลย <laughs> แม่ครับ แม่ผมดูข้างหลังแม่อยู่ ผมรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่ คริวเบตคริวไบต์สตูดิโอนะครับ เอ้ย เฮ้ยแม่ข้างหลังแม่มีของ แม่ข้างหลังแม่มีของดีแม่ แม่ฟังกูหน่อยเหอะ แม่อย่ามัวแต่เดินแล้วแบบไม่ดูตามมาตาเรือ Present อ๋อ เป็นการ Present เกมของเขานะครับ แม่ทำได้ดีทีเดียวฮะ Among the Sleep แม่ ผ่านบันไดเดินผ่านบันไดขึ้นมาแล้วก็โดนความมืดมิดครอบงำกินไปนะครับ เป็นคอนเซปต์ที่ดีฮะ แล้วแม่ครับเมื่อไหร่มึงจะถึงเนี่ย แม่ เอ้ยแม่เอากล่องมาด้วยนี่หว่า <laughs> โอ้โหถือทั้งกล่องถือทั้งลูกทำได้อย่างไร
Here we are.
ถึงแล้ว
Now let's see what's inside.
มาดูดีกว่าข้างในมี อะไร
Maybe it's a new toy.
อาจจะเป็นของเล่นใหม่ก็ได้นะ
<laughs>
ครับแม่มึงรีบเปิดเถอะอยากรู้เหมือนกันในข้างในมีอะไร
Ah.
เฮ้ย อะไรอะตุ๊กตาหมีเหรอ แล้ว เสียงโทรศัพท์ใครโทร
Okay, sweetie.
มา
Be a dear and play for a bit.
โอเคอยู่นี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยว แม่กลับมาอีกแล้วเหรอ
Mommy will be right back.
อีกแล้วนะครับ เฮ้ย แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในบนโต๊ะอาหารแล้ว เราน่าจะเดินไปเดินมาได้ซนครับ ขอซนหน่อย แม่แล้วรีบกลับมาจริงๆนะ อย่าไปนานโอเควะ แม่ไม่ต้องปิดประตูก็ได้ เผื่อมันมีอะไรในกล่องนั้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยขยับได้แล้ว อุ๊ย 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 หมีกระโดดได้ หมีกระโดดอยู่ในกล่องอะ เอ๊ะถ้าเรามองมันไว้ตลอดมันจะเผยไตออกมาหรือเปล่าครับ ไม่รู้นะ ตรงนี้มีอะไรลูกบอลนะลูกบอลมันเล่นหน่อย ฮึบ อึบเอ้ยเอาไม่ถึงเหรอโหแรงน้อย เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ พี่หมี พี่หมี อ่ะ ส่งสัญญาณให้แล้ว พี่หมีแม่งไม่สนใจว่าหมีมันอยู่ในกล่องนะครับ โหแล้วนี่อะไร อ๋อให้มุด โอ้ยผมว่าถ้ามุดไปแล้ว นั่นไง หมีหายแล้วแน่นอน Crawling is faster than walking โอ้โห คลานนี่ อุ๊ย เสียงใครหัวเราะ เมื่อกี้เขาบอกว่าคลานมันจะเร็วกว่าเดินนะครับ โอเค เราเดินสี่ขาดีกว่าเดินสองขานะฮะ สมเหตุสมผลครับ ไปดูหมีหน่อย ฮึบ นี่กระโดดลง เฮ้ย เสียงอะไร ใครหายใจฟุดฟิตฟุดฟิตเมื่อกี้ ข้างบนน่ะหมีอยู่ในกล่องนั้นนะครับ พี่หมีครับ พี่หมีครับ left เมาส์ซ้ายแล้วก็ลากเพื่อเปิดเกะอ๋อโอเค เปิด โอ้ยนี่มีกางเกงใน โอ้กางเกงใน3กล่องเลย <laughs> กางเกงใน3ลิ้นชักเลยฮะ นี่อะไรครับ อุ้ย อ๋อ รถไฟจะไปโคราช เราไม่เอาโคราช เราจะเอานี่ครับ มันไม่ถึง เอากระโดดขึ้นเกะได้ โอเค ปึ๊บ มานี่พี่หมี โอ้กล่องหนักเหมือนกันนะเนี่ย พี่หมียังอยู่ปะครับ พี่หมีครับ มันลากตั้งไม่ได้เว้ย แล้วก็เดินต่อแต่ เอ้ย หมีหาย Oh my god หมีหายไปไหน ช้าง พี่ช้าง พี่ช้างรู้ใช่ไหมว่าหมีไปไหน พี่ช้างบอกมานะ บอกมา ขนาดพี่ช้างยังไม่รู้แล้วใครจะรู้เนี่ย อยู่ข้างๆกันขนาดนี้ เฮ้ยเตาะแตะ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 นี่ก็เอ้ย เจอแล้ว มันหลบในหีบสมบัติ คุณผู้ชมครับ พี่หมีอยู่ในกล่องสมบัติฮะ พี่หมีอยู่ในกล่องสมบัติ อุ้ย เห็นลูกตาแล้ว มองตามด้วย พี่หมีไฮเทค พี่หมี อุ้ย
Hey, you found me.
โอ้ พี่หมี พี่หมีมี ชีวิต
My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name?
ฉันชื่อเท็ดดี้ ดีๆที่รู้จัก นายชื่ออะไรผมไม่รู้ครับ ผมยังไม่รู้ชื่อตัวเองเลยฮะ
Not much of a talker yet, eh?
ไม่อยากจะพูดเหรอ ไม่อยากจะคุยกันเหรอเนี่ยฮะ ไม่อยากจะคุยไม่รู้มันคุยไม่ได้
Let's play a game.
ยังพูดไม่เป็นเลย เรามาเล่นเกมกันเถอะ เกมอะไรครับ
I know.
หมีก็ เตาะแตะเหมือนกันนะเนี่ย
I'll hide the pink elephant while you're not looking.
ฉั นจะซ่อนหมีสีชมเอ้ยไม่ใช่หมีดิ ฉันจะซ่อนช้างสีชมพูไว้
Come here. Turn around and cover your eyes.
โอเคหันไปรอบๆ แล้วก็ปิดตาเอาไว้ ปิดตาเอาไว้ กด ESC ปิดตา อ๋อ ESC เราจะปิดตาไว้ครับ
There. You can look now.
แหม โอเค ดูได้แล้ว มันบอกว่ามันจะซ่อนช้างสีชมพูไว้ ซ่อนไว้ ก็นั่นไงช้าง ทำไมจะไม่เห็นนะ เล่นเนี่ยใครไม่เล่น โอ้โห หูตาเราไวนะบอกให้
<laughs> You found it.
แน่หาเจอจนได้ ก็มันห่างมันโผล่มาขนาดนี้หาไม่เจอได้ไงเนี่ยฮะ เล่นอะไรก็
Wow.
ไม่
Is that a music box?
เฮ้ยนั่น music box เหรอ
Does it work?
ใช้การได้หรือเปล่า ไหน music box อ๋อ นู่นครับ music box ได้หรือเปล่า กด มันเปิดหรือยังวะ หรือว่าไม่ถึง ปีนขึ้นเกะก่อน
That's a nice melody.
เอา Nice Melody เปิดแล้วนี่หว่า โอเค เปิดแล้วครับ เอ้ยทำไมมี2เตียงวะ อ๋อ ตรงนั้นมันไม่ใช่เตียง ไอ้ตรงนั้นมันเป็นโซนของเล่น โซนนี้คือเตียงครับ แล้วนี่อะไร โอ้ โบลิ่ง
Try hitting those pins with the bowling ball.
โบลิ่งเล่นโบลิ่ง มันลากตีเลยอย่างนี้เลยครับ ขี้โกงไปวะ เอาให้หมด เอาให้หมด <laughs> โอ้ ได้ achievement strike ด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา เล่นขี่ม้าส่งเมืองหน่อยอะ เล่นมันทุกอย่างอะทีเนี้ย โยก โยก โยกเข้าไปให้มันหลุดโลก ดูเงาด้วยครับ
What's this?
What's this? เฮ้ย พี่หมีมันก็อย่าซนมากนี่ห้องผม จะเล่นซนไปถึงไหน
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
เฮ้ยผมว่า ในตู้เสื้อผ้านี้มันต้องมีสักอย่าง
We could use a drink, they sang and started to drill.
แล้วหมีทำอะไร อ่านหนังสือ อ๋อ อ่านหนังสือ อ่ะ เอาไปอ่าน
Unless we reach water with our newly dug well,
เอาไปอ่าน รบกวน การอ่านหนังสือ ไม่ดีนะครับ อย่าทำตามนะฮะ รบกวนคนอื่น อ่านหนังสือนี่ไม่ใช่
I think we'll have to bid each other fare thee well.
เป็นเรื่องดีเลยฮะ โอเค ผมว่าในนี้มันน่าจะมีประเด็น ในตู้นี้น่าจะมีประเด็นครับ ขอเปิดดูหน่อย มีอะไร ฮึบ ฮัลโหล
Oh!
โอ้ใครร้องอู้ พี่หมีจะร้องก็อะไรก็ร้องไปแต่ ว่า
Does it run? How do you start it?
Does it run มันวิ่งได้หรือเปล่า จะเริ่มจะสตาร์ทมันยังไง พี่หมีพูดถึงอะไรวะ อ๋อ พูดถึงรถไฟ อยากเล่นว่างั้น อยากเล่นนะผมกดให้อ่ะ ผมกดเป็นครับ
Round and round and round.
เพลินเลย เพลินเลยตอนนี้แม่ แล้วไงต่อ
Hey, pick me up and carry me on your back.
เฮ้ย
I want to show you something.
อุ้มฉันหน่อย เดี๋ยวจะโชว์อะไรสักอย่างให้ดู
Need someplace very dark.
เราต้องไปที่ที่มืดๆ ที่ที่มืดๆรู้เลยที่ไหน
How about
ในตู้เสื้อผ้านี่เอง
your closet?
โอเค เราจะพาพี่หมีมา สำรวจอะไรบางอย่าง
It has to be darker. Shut the doors completely.
มันจะมืดกว่านี้นะ ถ้าเกิดปิดตู้ โอเค ปิดตู้ครับ ปิดอีกตู้หนึ่ง
Good. This will do nicely.
โอเค เยี่ยมมาก เฮ้ย มันมืดมากเลยเนี่ย
I hope there are no monsters in here.
เฮ้ย ฉันหวังว่าจะไม่มี monster สัตว์ประหลาดในนี้นะ โอ้อย่าพูดเป็นลางดิครับ
If you ever feel scared in a dark place like this,
อุ้ยน่ากลัวว่ะ ถ้าเกิดนายรู้สึกกลัวในที่มืดๆแบบเนี้ย
you can hug me tightly.
นายกอด ฉันได้นะ
You might feel a little bit safer.
มันจะรู้สึกปลอดภัยยิ่งขึ้น จริงเหรอ กด F เพื่อกอดพี่หมี อุ้ย อุ้ย โอ้ นี่ชุดอะไรอ่ะทำไมชุดมันแบบ โอ้ มีทางลับด้วยเหรอ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกดผิดกดผิดกดผิด
Supposed to be here.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
We must be careful.
ฉันว่าเราไม่ควรมาอยู่ที่นี่เลย
This.
เราน่าจะระวังตัวไว้หน่อยนะ แล้วไม่น่ามาอยู่ที่นี่แล้วมึงพาเข้ามาทำไมอะพี่หมีครับ ตรงนี้มีไฟเตาะแตะเตาะแตะอยู่ครับ โอ้ ไฟเสีย ไอชุดพวกนี้มันชุดน่ากลัวอย่างเลยครับ ใครเขาใส่ อุ้ย อุ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร
Did you hear that?
Did you hear that? I did I did ได้ยิน ได้ยินครับ เสียงอะไรก็ไม่รู้ฮะ โอ้ยถึงประตูแล้ว
I think
ฉันคิดว่ากำลังมีบางอย่างเข้ามา
something's
เฮ้ย โอ้โห เสียงอยู่ข้างนอกนี่ครับ เสียงอยู่ข้างนอก พี่หมี พี่หมีช่วยกูด้วย พี่หมีกูเปิดออกข้างนอก อ๋อ เจออ๋อ คุณแม่
There you are.
อยู่นี่เอง
What are you doing in the closet?
มาทำอะไรในตู้เสื้อผ้าหึม
Oh, are you playing with your new friend?
อ๋อ เล่นกับเพื่อนใหม่งั้นเหรอ
Hello, Mr. Bear.
สวัสดีคุณหมี
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้ รู้จักเป็นยังไงบ้างฮะวันนี้
How are you today? <laughs>
แม่ไม่ ต้องมาแย่งเล่นได้
You've got to stop hiding from Mommy.
ไหม ต้องหยุดเล่นซ่อนหากับแม่ได้แล้ว นะ
I hope you had a good birthday, hun.
แม่หวังว่าลูกจะมีความสุขกับวันเกิด นะ
Mommy would be very sad if you didn't.
เพราะไม่งั้นแม่คงเสียใจแย่เลย
And now it's time for bed.
ครับ และตอนนี้ได้เวลานอนแล้ว
If you go to sleep now,
ถ้าเกิด
you can wake up early tomorrow and play with your friend
นอนตอนนี้นะ ลูกจะสามารถตื่นเช้าพรุ่งนี้ได้แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ทั้งวันเลย
all day.
ครับ เล่นกับเพื่อนครับ ผมมีพี่หมีก็ พอแล้วรู้สึก
Every little boy and girl are sleeping now,
ว่า เด็กๆทั่วโลกตอนนี้ นอนกันหมดแล้ว
all over the world.
พวกเขารอแต่ลูกคนเดียวนั่นแหละนะไม่
And they're waiting just for you.
ควรให้เขารอกันเลย
You shouldn't keep them.
เปิดเพลงด้วยเหรอ
Good night, hun.
ฝันดีนะลูก
Sweet dreams.
ฝันหวานอีอีครับ ยืนกล่อมด้วย โหแม่ถ้าแม่ยืนร้องอย่างนี้ผมนอนไม่หลับหรอกเอาหลับไปแล้วด้วย หลับง่ายมากๆจังหวะนี้ ใช้ได้เลย หัวละจอก็มืดไปแล้วครับตื่นมากลางดึกหรือเปล่า เกมแบบนี้ตื่นกลางดึกแน่นอน มีเสียงกล่อมด้วยเอาละครับคุณผู้ชมครับ ของจริงอยู่ตรงนี้แล้วครับความมันกำลังจะบังเกิดแล้วครับ น่าเฮ้ยใครเปิดประตู เฮ้ยแต่พี่หมียังอยู่ครับพี่หมีอยู่ข้างหน้าเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นฮะ มืดๆแค่ไหนได้กอดพี่หมีให้ความสว่างได้ รู้สึกว่ากำลังสลึมสลืออยู่นะครับเฮ้ย เฮ้ย พี่หมี พี่หมีบินได้ ไม่ใช่พี่หมีโดนลาก พี่หมีโดนลากขาไปครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยตื่นตื่นไอ้หนู โอ้โหโดนลาก ออกนอกประตูไปแล้ว โอ้ my god ชิบหายแล้วอุ้ยมันลากเตียงเราไปด้วย Holy shit ชิบหายแล้ว ไม่ใช่แม่ด้วยใครไม่รู้ละลากและเทลงอย่างนี้เลย ใช้ได้ครับใช้ได้ โห เตียงเอาพังหมดแล้วพี่หมีก็ไม่อยู่ เวรแล้วครับ เวรแล้วครับชีวิตของเด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งฮะ ชิบหายแล้วครับ พี่หมี พี่หมีครับ Hello มีใครอยู่ไหมครับ กด Q และ E เลื่อนเอียงซ้ายเอียงขวาผมกดแล้วทำไมมันไม่ได้วะ กด E ได้ป่ะกด E กดไม่ได้อ่ะ เอ๊ะทำไมกดไม่ได้วะ เอากำ เวรแล้วครับเวรแล้วครับ นี่ลายกล่องพี่หมีอยู่นี่เปล่า พี่หมี พี่หมีผมมาช่วยแล้ว อุ้ยพี่หมีโดนใครลากไปไม่รู้อ่ะโอ้ยโอ้ยเวรละเวรละ ยังไงดีครับ ตรงนี้มีประตูแต่ว่ามีกล่องปีนไม่ได้ตรงนี้มีอ๋อเก้าอี้ ประตูนี้ถ้าเรายืนขึ้นเราเปิดถึงไหมไม่ถึงครับเป็นไปตามคาด ไม่ต้องบอกก็รู้เลยครับว่าให้ใช้ เก้าอี้ตัวนี้ครับมา ฮึบ พี่หมี รอผมก่อนนะย่า เปิดถึงเปล่า คุกคิกคุกคิกเอามาไม่ถึงวะโอเคถึงแล้ว ค่อยๆเลื่อนไปครับ ค่อยๆเลื่อนฮะ ไม่มีใครไอ้นั่นไงประตูเปิดอยู่ฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไร แย่แล้ว แย่แล้วข้างในนี่มีอะไร ข้างในนี้มีเสียงเครื่องจักรเสียง โอ้ ตัว เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าครับเดี๋ยวค่อยๆแทรกตัวเข้าไป อุ้ยมีเครื่องซักผ้าจริงด้วยกำลังใช้งานอยู่เลย เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยมีใครโดนปั่นในนี้เหรอ อุ้ย แม่ปะวะ แม่เอาล็อกด้วย เปิดไงอะ ชิบหายละเดี๋ยว อุ้ยมีสายเอาดึงได้เปล่า ดึงปลั๊กเลยแล้วกันอ่ะ โอเค น่าจะเปิดได้อ่ะเปิดได้เว้ย อ๋อเอากด Q กด E ได้แล้วครับตอนนี้ฮะโอเค เปิดอุ้ยพี่หมี โหพี่หมีโดนปั่น
Thank you.
ขอบคุณมาก โอ้ พี่หมีไอซะแบบ
Something's
มีบางอย่าง
not right.
ไม่ถูก ต้อง
We need to find
เราต้องไปหาแม่ของนายนะ
your mother.
ไปหาแม่เหรอเดี๋ยวเสียบไว้ก่อนเดี๋ยวแม่รู้ แม่ตีตายเลย โอเคกอดพี่หมีไว้ฮะ ข้างนอกนี้ อุ้ยพี่หมีอยู่บนบ่าเรา <laughs> พี่หมีอยู่บนหลังเราอุ้ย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  เสียงอะไรเอ่ย โอ้เวรแล้วอุ้ยตรงนี้เปิดแล้ว แสดงว่าเราลงไปได้ชั้นล่างครับ ชั้นบนไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งโอเคเราไปดูชั้นล่างดีกว่า ดีกว่าใช้คำว่าดีกว่าด้วย โอ้โหมันสูงมาก ปล่อยลูกบอลลงไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัย เด็กๆอย่างเราจะได้มีอะไรนำร่องไปบ้างฮึบ ตึบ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 
We have to be very quiet.
โอ้ เราต้องไปเงียบๆหน่อยนะ
No one might be listening.
แต่ไม่รู้หรอกว่ามีอะไรฟังเราอยู่ ครับไปเงียบๆก็ได้ครับคานไปเลยแล้วกันเอาดิคานถอยหลังด้วย หมีไม่มีอะไรหรอกมั้งโดนหมีไซโคไปงั้นน่ะ แม่ โอเคครับ มาถึงล่างแล้วฮะในนี้มีอะไร จริงๆพี่หมีเราน่าจะเป็นสิ่งที่เรามโนขึ้นมากกว่ามันมีชีวิตอยู่เหมือนกับว่า และคุยเล่นเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยคุยกับหมีอะไรอย่างงี้ครับตามภาษาเด็ก โอเค หมอบมาแล้วผมเริ่มกดดันแล้วจังหวะนี้ครับกอดพี่หมีอย่างเดียวนะขาดหมีไม่ได้เลยหัวใจขอสารภาพโอ้โหห้องแม่งโคตรกว้างเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยฟ้าผ่าฝนตกอยู่ด้วยเหรอเนี่ยโอ้บรรยากาศช่างเป็นใจจริงๆเลย ช่างเป็นใจจริงๆเลยหลบเข้าซอกก่อนแล้ว หลบเข้าซอกก่อนแล้ว วินาทีวี วันนี้มีอะไรเดี๋ยวโอ้ไปไม่ได้โอเคอ้อมหลังทีวี รู้สึกทีวีจะเปิดอยู่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ดูครับมีเสียงอะไรของแก๊กของแก๊กของแก๊กก็ไม่รู้ เวแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห เจออย่างนี้จุ้งเลย จุ้งเลยผมมีความรู้สึกว่าผม ไม่สามารถไปต่อได้แล้ว มันทำกับเด็กน้อยตาดำๆอย่างนี้ได้อย่างไรไม่นึกถึงคนเล่นเลย โอ้เอาเป็นว่าผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าครับไปปิดตาก่อน <sighs> ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับแล้วมาติดตามกันได้ใหม่ใน part หน้าครับเร็วๆนี้แน่นอน See you again this day เจอปืนครับ